ก๊อกก๊อกก๊อก ทำช่องพังถ้าไม่ฟังสิ่งนี้ 2 ข้อค่ะ กราสจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ สังเกตไหมคะทำไมช่องตัวเองถึงไม่โต คนติดตามน้อยมาก 1. โพสต์หรือทำคลิปเกี่ยวกับวัตถุอันตราย มีดหรือปืน ข้อห้ามเด็ดขาด 2. ชัดเจนกับตัวเองค่ะ ว่าจะทำช่องของอะไร เช่นทำช่องอาหาร แต่พรุ่งนี้ไปทำเสื้อผ้า อีกวันไปทำไปเที่ยว อีกวันแต่งหน้า TikTok เขาไม่รู้จะดันเรา ส่งให้ลูกค้ากลุ่มไหน ยกตัวอย่าง Glazz ทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเป็นการให้ความรู้ ก่อสร้าง Luxury ชัดเจนกับตัวเองไปเลย 2 ข้อลองไปทำดู ถูกใจคลิปนี้ แชร์ต่อกดติดตาม TikTok Facebook Glazz Master Building แล้วจะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ด